ขั้นตอนการส่งผลิตภัณฑ์หล่อลื่นในรูปแบบ ISO Tank พนักงานขับรถนำส่งเอกสารแจ้งมาส่งผลิตภัณฑ์ตามใบขนส่งสินค้าให้กับทางพนักงาน PSP เมื่อพนักงาน PSP ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลในเอกสารให้ถูกต้องและครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ให้พนักงานขับรถนำรถขึ้นชั่งน้ำหนัก จากนั้นพนักงานขับรถจะต้องเข้ามายังพื้นที่สถานีจ่ายผลิตภัณฑ์ ให้พนักงานขับรถลดระดับกระจกลง เพื่อฟังการให้สัญญาณจากพนักงาน PSP ที่จะนำรถเข้าพื้นที่จ่ายผลิตภัณฑ์ พนักงานขับรถดำเนินการดับเครื่องยนต์ให้เรียบร้อย และลงมาวางขอหนุนล้อรถ จากนั้นนำกรวยจราจรมาวางกั้นบริเวณรอบพื้นที่จ่ายผลิตภัณฑ์ และนำสายกาวที่ทาง PSP จัดเตรียมให้มาคีบกับรถ จากนั้นพนักงาน PSP ที่จ่ายผลิตภัณฑ์จะทบทวนขั้นตอนและอบรมเน้นย้ำกฎระเบียบให้กับพนักงานขับรถทราบอีกครั้ง พนักงานขับรถจะต้องอยู่บริเวณประจำรถ ขณะที่พนักงาน PSP กำลังติดตั้งระบบสูบถ่าย และขณะจ่ายผลิตภัณฑ์เข้าแท้ง เมื่อสูบจ่ายผลิตภัณฑ์เข้าแท้งเสร็จสิ้น ทางพนักงาน PSP จะทำการถอดสายโฮสออกจากรถ ให้พนักงานขับรถเก็บสายกาว กรวยจราจรกั้นพื้นที่ และขอหนุนล้อรถให้เรียบร้อย หลังจากนั้นพนักงาน PSP จะให้สัญญาณการนำรถขึ้นชั่งน้ำหนักหลังจากจ่ายผลิตภัณฑ์ หลังจากชั่งน้ำหนักเรียบร้อยแล้ว ให้นำส่งใบชั่งน้ำหนักให้กับพนักงาน PSP เพื่อทำการตรวจสอบข้อมูลและสรุปเอกสารอีกครั้ง ผู้อบรมสามารถตรวจสอบบทปรับบทลงโทษได้ที่ คลิกเลือกในหัวข้อ บทปรับบทลงโทษ จากนั้นคลิกเลือก PSP1